สวัสดีครับเพื่อนๆ ประวัติศาสตร์ AI EP นี้ ผมจะมาสรุปเรื่องราวของสมเด็จพระสรรเพชญที่ 8 ว่าทำไมท่านถึงถูกเรียกว่า พระเจ้าเสือแบบสั้นๆ เข้าใจง่าย เอาไว้เป็นความรู้ไปอวดเพื่อน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย ในยุคกรุงศรีอยุธยา ราวพุทธศักราช 2246 ถึง 2251 มีพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งที่ถูกจดจำทั้งจากความเข้มงวดและความโหดร้าย พระนามของพระองค์คือ พระเจ้าเสือ หรือสมเด็จพระสรรเพชญที่ 8 พระเจ้าเสือมีพระนามเดิมว่า ขุนหลวงสรศักดิ์ พระราชโอรสในสมเด็จพระนารายณ์ เรื่องราวการขึ้นครองราชย์ของพระองค์ เต็มไปด้วยเงามืด ทั้งการแย่งชิงอำนาจ ความลึกลับ และความหวาดระแวง หนึ่งในเรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดคือ พระองค์โปรดการปลอมพระองค์เป็นชาวบ้าน ออกไปตามตลาดและหมู่บ้าน เพื่อประลองกำลังกับราษฎร โดยไม่เปิดเผยฐานะ หากใครเผลอทำร้าย หรือไม่รู้จักฐานะที่แท้จริงของพระองค์ ผลลัพธ์คือ โทษทัณฑ์อันโหดร้ายถึงขั้นประหารชีวิต เรื่องเล่าที่น่าสะพรึงที่สุดคือ การปลอมพระองค์ไปสู้มวยกับชาวบ้าน หากใครแพ้หรือไม่ถวายความเคารพ ก็ต้องเผชิญการลงโทษที่รุนแรงและทารุณ การเสด็จเยี่ยมราษฎรในคราบชาวบ้าน ไม่ได้สร้างความใกล้ชิด แต่กลับสร้างความหวาดหวั่น เพราะไม่มีใครทราบว่า ความโหดร้ายจะเกิดขึ้นเมื่อใด ไม่เพียงแต่ราษฎรเท่านั้น แม้แต่ขุนนางใกล้ชิดก็ไม่รอดพ้น ถ้าทำผิดแม้เพียงเล็กน้อย พระองค์สั่งลงโทษโดยไม่ลังเล พงศาวดารบางฉบับบันทึกว่า พระองค์สั่งประหารนักโทษโดยวิธีอันน่าสยดสยอง ทั้งการเฆี่ยนตีจนตาย และการใช้วิธีทรมานอื่นๆ ความโหดร้ายของพระเจ้าเสือทำให้ราษฎรในยุคนั้นหวาดกลัวจนไม่กล้าเอ่ยนามของพระองค์แม้ลับหลัง ทว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้มีด้านเดียว นักวิชาการบางคนเชื่อว่า เรื่องเล่าเหล่านี้อาจถูกแต่งเติมเพื่อสร้างภาพลักษณ์แห่งความน่าสะพรึงกลัว มากกว่าจะเป็นความจริงทั้งหมด แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร พระเจ้าเสือก็ยังคงเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่ถูกจดจำด้วยภาพลักษณ์แห่งความโหดร้ายที่ฝังอยู่ในตำนานและประวัติศาสตร์แห่งสยาม นี่คือเรื่องราวของพระเจ้าเสือ กษัตริย์ที่ทั้งแข็งแกร่ง ดุดัน และน่าสะพรึงกลัว เรื่องราวของพระองค์ สะท้อนให้เห็นทั้งอำนาจ ความเข้มงวด และความโหดร้าย ซึ่งยังคงเป็นบทเรียนและตำนานแห่งกรุงศรีอยุธยาที่ไม่มีวันเลือนหาย เป็นยังไงกันบ้างครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปที่ให้ความรู้และได้สาระแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ